สวัสดีค่ะ ยิ้มสดใสไหมคะ ป่วยเจ็บยังไงก็ยิ้มเข้าไว้ค่ะ ยิ้มสู้ ตราบใดที่ลมหายใจยังอยู่ก็ต้องสู้กันต่อไปจริงไหมคะ มาทำคลิปกันอีกแล้วค่ะ ก็ วันนี้ออกมาทำธุระข้างนอก เลยได้แวะ ใช้สิทธิ์ที่ ร้านกาแฟหน่อยค่ะ ตอนนี้นะ ก็มาพูดอะไรก็คือจะพูดเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บมาเนาะของตัวเองอยู่เนาะพูดเรื่องของตัวเองดีกว่า